มันร้อนโพดนี่ ไปเติมหรือยัง ไปเติมของหรือยังนี่
ยัง
ยังนี่
โอ้ประกาศเติมรถ
<laughs> โอ้ร้อนเลยบ่าย 3ร้อนเลย สวัสดีครับวันนี้มาดู เด็กๆปิดเทอมตัดอ้อย กันแล้ว วันนี้วัยรุ่นมาช่วยตัดอ้อยนะคะ อ้าวแล้วทางนี้เก็บใบอ้อยอย่างเดียวเหรอ คนละแผนกบ่ โอ้กระเดาไหมอ่ะ กระเดาไหมอ่ะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว กระเดาอย่างนี้ โอ้ โอ้กระเดานะ ไปดูกลุ่มใหญ่ทางนี้ ตัดกัน อ้อยตัดไม่ทันรถแล้วตอนนี้ รถวิ่งทั้งวันทั้งคืน นี่ก็ขึ้นเสร็จรอโรงงานเปิด หีบอ้อยก็ พากันไปลุยกันต่อ ขึ้นเสร็จเช้าแล้ว ตัดอ้อยสดก็จะช้าอย่างนี้แหละ มัน ไม่ค่อยตัดสะดวก <laughs> รัดกันแล้วตรงนี้
ตายอยู่แล้วลูกเอ้ย
<laughs> มันถึงขั้นผู้นำทีมงานตัดเองอะ ทั้งนายกทั้งผู้ใหญ่ตัดเองอะงานนี้น่ะ ไม่เสร็จก็ให้มันรู้ไป <laughs> ไม่ต้องรีบก็ได้ <laughs> เขาปิดแล้วน่ะ <laughs> นอนรอก่อน อีกตั้งครึ่งหนึ่งนั่นน่ะ
อีกตั้งครึ่งหนึ่งนะ
ได้ขี่รถไปดูไหมมีคนตัดไหม
เห็นคนตัดอยู่3 คนน่ะ ทางนู้นน่ะของพี่เหนียงน่ะ แต่ไม่รู้ว่าตัดทางนู้นด้วยหรือเปล่าเห็นแต่ฝั่งนี้ไง ตอนขึ้นอ้อยข้างหลังเห็นอยู่2-3 คน ตอนนั้นมั่งตัดตรงนั้นน่ะ หรือว่าตอนนั้นมาตัดฝั่งนี้
อยู่สามคนสามมา
<laughs> โอ้ทางนี้ทะลุแล้ว พอได้ขึ้นอ้อยแล้วไงเนี่ยทางนี้ เพราะอ้อยมันเสมอนี่เองเดี๋ยวเนาะ ทางนี้ไม่มีอ้อยเลย โอ้อย่าไปหาเดินบนกองอ้อย คว่ำ โอ้นี่ตาหมานคนเดียว ไม่ต้องรีบแล้วตาเดี๋ยวเป็นลม <laughs> ไม่ต้องรีบเด้อรถคีบกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องรีบเด้อรถคีบกลับบ้านแล้วไม่ได้ขึ้นแล้ววันนี้ <laughs> เยอะกว่านี้ไม่ได้อากาศร้อน <laughs> นับด้วยเหรอ แกไม่ถนัดตัดหรอกแกถนัดตอนเย็น เมื่อวานก็ตัดของยายเขียวก็นั่งอยู่ข้างหลังนู่นแล้วพอเขา เลิกงานปุ๊บโอ้โห เต็มเลย ไม่รู้มาจากไหนคนงานเพียบเลย <laughs> ตอนตัดเห็น2-3 คน อยากก็คือ2 กองก็มีส่วนร่วม กินได้ อ้าวเคยเหลือบ่ กูก็ตัดเด้คนก็ว่าอีกแหละ <laughs> กูก็ซอยเด้ก็ต้องได้กินด้วย
มาช่วยเลยนะนี่
หนูก็ช่วยตัดนะ เขาก็พูดได้เลยทีนี้น่ะ ไปแล้วน่ะ นี่ออดหลอดแอดแลดไปแล้ว เต็มแล้ว
ไปกระโดด
จออยู่ข้างบนแหละไม่ได้ไป แต่ปลอดว่าโรงงานปิด ไม่รู้จะเปิดตอนไหน เพราะว่าร้านไม่มีรถเลย น่าจะเปิดเช้าเลยนะว่ะ เขาจะไปเย็นกันมันร้อนงี้ พรุ่งนี้10 ล้อเข้าก็หมดแล้วตรงนี้ สูสีเลยกัน หนาด้วย ขอเสียงพี่แสบหน่อย ทำไมไม่มีเสียงวะ ไปเติมหรือยัง ฮะ วันร้อนโพดนี่ ไปเติมหรือยัง ไปเติมของหรือยังนี่ ยังนี่ <laughs> โอ้ร้อนเลยบ่าย 3ร้อนเลย โอ้ไปหนาเถอะวะ <laughs> ดีนะอ้อยสดถ้าอ้อยเผานะโอ้สลบ ร้อนเหมือนฝนจะตกแรงเลยเนาะ เจออย่างนี้แหวกใบให้สวยหน่อยเจอของเขียวไม่แหวกใบไม่อะไรให้กันเลย <laughs> มีแต่คนมือฉมังไปตัด <laughs> มีแต่ VIP ไปตัดโอ้ขีบไปร้องไห้ไป <laughs> ทรมานในตรงคีบแล้วใบออกนี่เลย นี่แล้วบางทีวางหัวไปงี้เนาะ แล้วอีกกองหนึ่งก็วางทับกันเอาหัวไปนู่น บางคนยืนอยู่นี่ตัดเสร็จปุ๊บโยน ตัดปุ๊บโยน ไม่รู้ใครหรอกตรงนั้นน่ะแก๊งตรงนั้นน่ะของยี่เขียวน่ะ เดือแก๊งเขาน่ะ ตัดเสร็จโยน ตัดเสร็จโยนก็จะเรียงอย่างนี้อะไร
ถ้าว่าจะเล่น
สงสัยยันเน่นะสงสัยยันเน่อะไรกัน โอ้ แล้วเราต้องคีบทีละโกงเพราะว่าถ้ากำไปคนสับมันสับไม่ได้มันเรียงไม่ได้ มันเรียงหัวไม่ได้นะโอ้ตาย แทนที่จะเรียงกองใหม่นะ เบรกเรียงกองใหม่เฮ้ยโยนไปไอ้ตรงนู่นเลยว่างๆนู่นนะ แล้วอ้อยมันก็ไม่ได้ไปเรียงใหม่นะมันก็ล้มมาละอะไรเนี่ยโอ้
เขาก็ว่าไม่ใช่คนขึ้นรถที่มันยังไงก็ขึ้นได้
อยากให้ขับเองมากเลย <laughs> เนี่ย ถ้ามันวางอย่างเงี้ยนะมันคีบขึ้นง่ายไงมันไปทีละกองทีละสองกองง่าย มันเรียงได้เหรอ ไอ้โง่นะวางไปหัวไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวา มันคีบไปมันก็จะกันแล้วทีนี้นะ มันเสียเวลาเหยียบอีก <laughs> จะดีไปทางไหนไปทางนู่นบ่ โอ้ใกล้เสร็จแล้วอีกครึ่งหนึ่ง โอ้แต่กระเดาเรง เนี่ยอากาศแบบเมื่อวานน่ะ อากาศแบบเมื่อวานพอดี ร่มๆหน่อย มันมาเพิ่งมางอกบางที่มันเพิ่งงอกตอนฝนเมื่อกี้ขึ้น มันตายไอ้ตรงนั่นแหละไอ้ตรง กลางนิดหนึ่ง แต่ใบมันกรอบยังไม่ได้ไปเกาลงสักทีนะยังไม่ได้วางไปเลย ว่านึกเขาว่าจะหัวหน้าบอกว่าปุ๋ย 1,300ปุ๋ย 1,300ว่าจะซื้อเองดิ ไม่กล้าเสี่ยงหรอก 1,300ยังไม่แน่นอนอาจจะแพงกว่านั้นอีก ไม่รู้ว่าปีนี้แพงปีที่แล้ว 1,170 ปีนี้ขึ้นไป 1,300 กว่าแล้วโอ้ตาย ไปซื้ออยู่ อันนั้น850เอง ปุ๋ยสูตรเดียวกันถูกกว่ากันตั้งหลายตังค์ นั่งทำอะไรอ่ะ มาอู้งานนั่นนี่นะ <laughs> ไม่ใช่งานหลักใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยถนัด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกูกำลังเติมพลังอยู่ วันนี้เพลียหลายเรื่องหลายอย่างมาก กูเผชิญกับหลายเรื่องวันนี้กูเลยเพลียๆหน่อย อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกูกินกาแฟหมดแก้วปุ๊บเดี๋ยวเครื่องกูจะติด มึงใจเย็นๆ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่
ดูคลิปจบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ